มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันต่ออย่างที่เราคุยกันตอนต้นรายการนะ
ค่ะ
อากาศร้อนร้อนกันทุกภาคนะครับ ร้อนจัดแบบนี้ฟ้าหลัวตอนกลางวันด้วย ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็มีการพยากรณ์ไว้นะครับว่าอากาศแบบนี้เนี่ยภาคที่จะมีอุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ภาคเหนือ
ค่ะ
แล้วสูงถึงเท่าไหร่คุณผู้ชม 43 องศาเซลเซียส ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ ขณะที่นอกจากอากาศร้อนดูสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันกันต่อ รวมไปถึงฝุ่น PM 2.5 ด้วย ขณะที่เชียงใหม่เองพยายามในการรณรงค์ แต่ว่าสภาพณขณะนี้ยังอยู่ในขั้นวิกฤตกันนะครับ ไปดูภาพรวมของอากาศวันนี้กันก่อนครับ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ระบุถึงสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยกรุงเทพมหานครเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39 องศาเซลเซียส ขณะที่ภาคเหนือสูงสุดนะครับที่ภาคเหนือจะอยู่ที่ 43 องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้งนะครับหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งที่ใช้ระยะเวลานาน ส่วนพื้นที่ภาคอื่นๆนะครับอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้ครับ ดูเรื่องของไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่น PM 2.5 กันที่เชียงใหม่กันหน่อย คุณผู้ชมครับนี่คือที่เชียงใหม่ใกล้ๆกับสนามบินเห็นไหมครับว่าสภาพเนี่ยมองไปเนี่ย อันนี้หลายคนสงสัยไง
ค่ะ
ฝุ่นหรือเปล่า
อืม
ฝุ่นไหมหรือจะเป็นหมอกหรือจะเป็นควันแต่หมอกนี่ไม่น่าจะใช่เพราะหมอกมันน่าจะมีแค่ยามเช้า
ค่ะ
แต่อันนี้สายแล้วเนี่ยสภาพแบบนี้ดูทัศนวิสัยเนี่ยไม่ค่อยจะโล่งไม่ค่อยจะโปร่งเท่าไหร่นะครับตอนนี้สถานการณ์ที่เชียงใหม่ยังคงวิกฤตนะครับทั้งเรื่องของไฟป่าหมอกควันและ
ค่ะ
PM 2.5 เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีค่ามลพิษปกคลุมสูงเกินมาตรฐานโดยเว็บไซต์ IQAir ครับที่คอยสังเกตการคุณภาพอากาศเมืองสำคัญทั่วโลกได้จัดอันดับเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดนะครับและดีที่สุดในแต่ละวันแบบเรียลไทม์และรายงานเมื่อ 9 โมงเช้าที่ผ่านมาดูซิเชียงใหม่เป็นอย่างไรเพราะว่าเชียงใหม่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเคยขึ้นอันดับหนึ่ง
อืม
สภาพอากาศแย่ที่สุดมาแล้วนะครับพอมาวันนี้อย่างเมื่อ
ค่ะ
9 โมงเช้าเนี่ยดัชนีคุณภาพอากาศ AQI และมลพิษทางอากาศคือ PM 2.5 ที่เชียงใหม่อยู่ในระดับสีแดงนะครับวัดได้ 260 AQI ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างรุนแรงครับทางด้านศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รายงานจุดความร้อนจากไฟป่าอันนี้พบมากถึง 74 จุดครับโดยไฟป่าวันนี้กระจายอยู่ใน 16 อำเภอมากที่สุดอยู่ที่อำเภอเชียงดาวถึง 24 จุดรองลงมาที่อำเภอจอมทอง 14 จุดและที่อำเภอฝาง 8 จุดครับทางนี้แม้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าและจิตอาสาจะใช้ความพยายามอย่างหนักในการจำกัดเรื่องของแนวไฟนะครับแต่ว่าพื้นที่ต้องยอมรับว่าบางแห่งเนี่ยเป็นพื้นที่สูงชันแล้วต้องขึ้นเขาขึ้นไปเนี่ยมันเข้าถึงยากลำบาก
ค่ะ
ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญครับส่งผลให้กลุ่มควันนั้นปกคลุมไปทั่วทั้งจังหวัดนี้เองอย่างนี้คือสภาพของอากาศ
อืม
ที่เชียงใหม่ในเช้าที่ผ่านมาครับ
ค่ะ ค่ะที่ทำให้ทัศนวิสัยในการสัญจรนั้นค่อนข้างที่จะทัศนวิสัยไม่ดีด้วยนะคะ
ครับ